ตรวจเช็คงาน ลิฟท์ขนของ สามตันสองชั้น Mazuma ลาดหลุมแก้วตรงนี้ติด แผงปุ่ม ปุ่มกด เลือกชั้นแล้วนะครับติดแผงนะ ในชั้นหนึ่งนะครับชั้นหนึ่งเข้าออกสองทาง เป็นประตูเหล็กยืดนะครับ ตรงนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งกำลังติดแผง ปุ่มกดอยู่นะครับ ตรงนี้เสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่าเขากำลัง ทำพื้นอีพ็อกซี่อยู่ครับ ตอนนี้โรงงานเทอีพ็อกซี่ลิฟต์ก็เลยต้องหยุดพักก่อน ครับ ชั้นหนึ่งเข้าออกสองทาง ปุ่มกด เรียกลิฟต์ แผงปุ่มกดสแตนเลสสวยงาม ชั้นหนึ่งเข้าออกสองทาง ชั้นสองนะครับเข้าออกทางเดียว ตรงนี้ติดแผงปุ่มกดเลือกชั้นแล้วนะครับชั้นสองติดแล้วนะครับ ชั้นสองเข้าออกทางเดียว ที่โรงงานปูนพ็อกซี่นะครับสวยงาม เป็นโรงประกอบนะครับ ชั้นสองให้มาดูชั้นสองนะครับ ชั้นสองเข้าออกทางเดียว ดูจากด้านบนกระเช้าลิฟต์นะครับดูเป็น safety lock เรียง ก็คือไฟฟ้ามิตซูบิชิสามตันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยูนิต จอดจอดชั้นสองแล้วก็ overrun นะครับ ให้ดูข้างบนนะครับมี โลเซล สำหรับ เช็คพิกัดน้ำหนักเดินด้วยนะครับ ให้มาดูชั้นสองนะครับ ตรงนี้ติดแผงปุ่มกดแล้วนะครับ อยู่ชั้นไหนก็เลือก เรียกลิฟต์ได้นะครับ ชั้นสอง เข้าออกทางเดียว ข้างล้อม ใช้ กลุด้วยตะแกรงนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดือนนี้ได้ใช้แน่นอน แผงปุ่มกด แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
See, see, see now you. See, see, see now you. See, see, see now you. See, see, see now you.